สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่โรสเมียฝรั่งอังกฤษก็มาเยี่ยมจอยนะทุกคนนะ จอยรู้จักกับพี่เขาอุ้ยหลายปีแล้วเพื่อนๆนะ อ่าเมื่อก่อนพี่เขาก็เป็น เอฟ ซี พี่ทรายจ้ะนะ แล้วพี่เขาก็บินไปแต่งงานที่ประเทศอังกฤษจอยก็ได้ไปร่วมงานแต่งงานพี่เขานะนานมาแล้วเพื่อนๆนะนานมาละ ทีนี้พี่เขาก็พักอยู่แถวๆนี้แหละไอ้โรบินสันลาดกระบังเพื่อนๆ พี่เขาก็เลยแวะมาหาจอยก็ขนซื้อของมาให้จอยกินแต่ว่าจอยกินไม่ได้เนาะเป็นพวกของไอ้เนี่ยพวกไส้กงไส้กรอก พวกปลาทรงปลาส้มอ่ะจอยกินไม่ได้ทุกคนก็อย่างที่รู้ๆอะเนาะจอยก็บอกพี่ว่าต้องเอากลับไปละอันนี้พี่เขาฝากช่องนะคะติดตามพี่เขาด้วย พี่เขาบอกนะคะทุกคนที่จอยไอ้เนี่ยไม่ให้เปิดเสียงเพราะว่ามันมีเพลงนะทุกคนนะในร้านอาหารเขาก็เปิดเพลงกล่อม พนักงานนั่นแหละ จอยก็จะสั่งอาหารกินกันกับพี่เขาจ้ะนะ นานๆเจอกันที เพราะว่าพี่เขาก็บินไปอังกฤษบ่อยแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะแต่ว่าเจอกันครั้งหนึ่งตอนที่ว่าจอยไปร่วมงานแต่งงานนะถ้าใครจำได้เนาะ ที่ พี่ทรายจอยน้องมิลีแล้วพ่อใหญ่ไหมนะคะไปงานแต่งงานพี่โรสกับแฟนเขา เพราะว่าจอยก็เคยลงรูปลงวิดีโออยู่จ้ะ แต่นานแล้วหลายปีแล้วเพื่อนๆตั้งแต่น้องมิลียัง ยังเด็กๆอยู่เลยอะนะยังเล็กๆอยู่เลย แกไม่เปลี่ยนนะเพื่อนๆนะแกหน้าตา ห้าสิบห้าแล้วก็ยังเหมือนเดิมจอยเนี่ยดูแก่กว่าแกอีกนั่นแหละจ้ะทุกคนเราก็รู้จักกันมาก่อนเนาะถึงได้มาคุยกันมาเจอกันนะจ๊ะทุกคน จอยก็ไม่กล้าให้คนที่ว่าจอยไม่รู้จักมานะเพื่อนๆนะจอยก็กลัวเหมือนกันต่างคนก็ต่างกลัวเนาะเพราะหนึ่งอ่ะเขาเห็นเราฝ่ายเดียวแล้วเราไม่ได้เห็นเขาอย่างเงี้ยเราก็มี มีความกลัวเป็นธรรมดาทุกคนนะ โลกใบนี้มันไว้ใจอะไรไม่ค่อยได้ทุกคนจริงอยู่บางทีเขาอาจจะมาดีแต่บางทีเราไม่รู้ไงนะสังคมเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่รู้นัดเจอกันแล้วก็ไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่นะกลัวไงกลัวไว้ก่อนเพื่อนๆอะไรก็ปลอดภัยไว้ก่อนมันก็ไม่เสียหายเนาะเราอย่าแบบว่า คิดในแง่ดีมากเราก็ต้องคิดแบบว่าทั้งทั้งแง่ลบแง่บวกนะเอาไว้ เพราะอะไรหลายๆอย่างมันก็สื่อออกมาทางข่าวทุกวันอยู่แล้วเนาะ นั่นแหละจ้ะบางคนบอกว่าน้องจอยคิดในแง่ลบมากเกินไปอย่างเงี้ยเอ้าก็ข่าวมันออกมาทุกวันอ่ะเห็นไหมล่ะนัดเจอกันไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่รู้อยู่บางทีเขาอาจจะไม่ทำหรอกแต่เราไว้ใจได้ยังไงเราเราคือคนเรามันเห็นข่าวทุกวันมันก็ต้องกลัวกันธรรมดาจริงไหมทุกคน เราไม่รู้หรอกว่าใครมาดีมาร้ายเราไม่สามารถที่จะไปอย่างรู้ได้ทุกคน เราก็สั่งอาหารมากินจ้ะอาหารง่ายๆผักแบบอย่างนี้แหละเพื่อนๆคงจะไม่เห็นกินยำเห็นกินแกงกิน อะไรที่แบบว่ารสจัดจ้านเลยก็อย่างที่จอยบอกอะจ้ะจอยเพิ่งไอ้นี่เพื่อนๆเพิ่งสักปากสักคิ้วมาจอยกินอาหารรสจัดมากๆไม่ได้นะคะ บางท่านก็จะถามว่าคุณไม่ไปเที่ยวที่อื่นเหรอ ก็คุณยังไม่ได้เห็นคลิปไง ถ้าเห็นคลิปคุณก็จะรู้ว่าจอยไปไหนนะคะ แต่ว่าจอยถึงไม่ได้ไปไหนอยู่โรงแรมจอยก็มีความสุขจ้ะ จอยมาพักผ่อนทุกคนจอยไม่ได้มาแบบ มาตั้งตั้งใจจอยไม่ได้มาตั้งใจว่าจะต้องมีคลิปออกตะลอนไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะจอยเป็นคนที่ว่า ไม่ค่อยชอบตะลอนไปไกลเพื่อนๆนะ บางคนก็บอกไปภูเก็ตไปนู่นไปนี่ไม่ไปแต่ขนาดเข้าไปในเมืองกรุงเทพจอยยังไม่ไปเลยนะจอยยังไม่ไปเลยเพราะอะไรรู้ไหมจอยไม่ไม่ชอบความวุ่นวายทุกคน คนเรามันมันไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านก็แนะนำจอยจอยก็ขอบคุณมากๆจ้ะแต่ว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกัน สไตล์ของจอยจอยมีความสุขในสไตล์แบบนี้นะทุกคนนะสไตล์ของจอยอย่างเงี้ย มีความสุขใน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 ตัวเองแบบอย่างเงี้ยจ้ะ จอยไม่ชอบความวุ่นวายมากนะ ถ้านั่งรถไปหลายต่อหลายอะไรจอยก็ไม่ไปเพื่อนๆนะจอยชอบของจอยแบบนี้ไง ชอบแบบไหนเราก็ทำไปแต่นะมันไม่ได้เสียหายทุกคน เพราะว่ามันก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันขึ้นอยู่กับความมันขึ้นอยู่กับเราอะพูดง่ายๆ อาจจะ จอยก็นั่งกินนั่งอะไรไป เพลิดเพลินบันเทิงใจจอยนั่นแหละทุกคน แค่นี้จอยก็มีความสุขแล้วขอให้มาถึงประเทศไทยมันมีความสุขที่สุดละ มาถึงเมืองไทยแล้วจะทำอะไรไม่ทำอะไรเนี่ย มันขึ้นอยู่ว่าเรามีความสุขแบบไหนไง ของจอยก็มีความสุขแค่ว่ามีอาหารไทยนะมีของกินอย่างเงี้ย นะทะลงทะเลไม่จำเป็นต้องลงไปเดินจ้ะนะขับรถผ่านๆจอยก็ไม่อยากลงไปแล้วเพื่อนๆนะ อะไรที่วุ่นวายจอยไม่ค่อยอยากจะลงไป เพื่อนๆก็สังเกตตรงไหนที่จอยไปมันต้องมีแหล่งของกินจ้ะนั่นแหละความสุขของจอย ที่จอยโหยหาแล้วอยากบินกลับมาเมืองไทยคือว่า ของกินนะคะ ของกินเป็นหลักเลย <laughs> ของกินอย่างเป็นหลักเลย แหล่งอย่างอื่นจะไม่ค่อยสนใจจ้ะ เหมือนสยามพารากงพารากอนจอยไม่ค่อยอยากจะไปมัน posh เกินไปนะ มันไม่ใช่สไตล์จอยจะพูดตรงๆเหอะ แต่ก็ได้เคยไปครั้งหนึ่งก็เหมือนก็เปิดหูเปิดตาเปิดให้เราแบบมีโลกกว้างนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าถามว่า อยากจะไปอีกไหมจอยไม่อยากไปอีกนะ เออมันไม่ใช่สไตล์จอยจอยจอยรู้สึกแบบมัน มัน posh เกินไปนะ มันไฮโซเกินไปสำหรับจอย จอยชอบแบบว่าเอ่ออาหารตามทางตามตลาดขายผลมงผลไม้หรือไม่ก็ห้าง โรบินสันห้างเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มากไม่ต้องไม่ต้องมีคนแบบเดิน เอ่อยั้วเยี้ยมากมายเพื่อนๆคือห้างโรโรบินสันเนี่ยมันมีไอ้พวกผักไอ้พวกพวกผักผลไม้แล้วก็พวกอาหารของฟงของฝากเนี่ยจะชอบ นั่นแหละจ้ะ ความคิดของจอยที่บินมาเมืองไทยก็คือของกิน ไม่ได้บินมาหาใคร ไม่ได้บินมาอยากเจอใครนะทุกคนเนาะเราบินมาเพื่อผ่อนคลายจ้ะบินมาเพื่อกินอาหารให้เต็มที่ผ่อนคลายพักผ่อนชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวเอง แล้วก็กลับไปที่อังกฤษไปเริ่มต้นทำงานน นะทำงานต่อไป ก็ไม่รู้ว่าปีไหนจะได้มาอีกเพื่อนๆนะจอยไม่ได้มาทุกปีเหมือนคนอื่นเขานะ จอยบางทีก็สองสามปีสี่ปี แล้วแต่สถานการณ์ว่าเรามีเงินพอที่จะมา support ตัวเองไหมนะ เพราะว่าจอยก็มีรายจงรายจ่ายนะ อย่างถ้าใครติดตามจอยก็จะรู้เพื่อนๆนะใครติดตามจอยนานๆก็จะรู้ จ้ะจอยก็ให้ดูภาพพี่เข้าไปด้วยแล้วจอยก็พากไปด้วยนะเพื่อนๆนะจอยขอโทษขออภัย นั่นแหละจ้ะความสุขของเราเรามีความสุขแบบไหนก็ทำไปอย่าไปฝืนจ้ะจอยไม่ฝืน ดูพี่เข้าไปนะ พี่เขาก็คุยนั่นแหละแต่ว่าเขาก็พูดเล่นกับจอยนั่นแหละเพื่อนๆ นะเขาก็ฝากช่องอย่าลืมติดตามเขานะ เขาก็เอาโชว์ให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปแล้วอะจ้ะนะ ติดตามพี่เขา จอยบอกพี่ไม่ต้องไปเต้นเยอะ ไม่ต้องไปเต้นอาราบิกอ่าสอนเขาเต้นอาราบิกนะไม่ค่อยเขาไม่ค่อยอยากจะดูเต้นอาราบิกส่วนใหญ่เขา สายกินอะพี่ไปถ่ายตลาดเขา ตลาดผักผลมงผลไม้อะไรก็ว่ากันไป ทานเสร็จแล้วว่าจะมานั่งข้างนอกเนี่ยฝนเริ่มตกทุกคนนะจอยก็เลยบอกให้พี่โรถกลับไปเดี๋ยวฝนมันตกแรงนะเพื่อนๆเริ่มแล้ว เมื่อกี้นี่ก็ฝรั่งลื่นเพื่อนๆโอเคยังไง จอยก็จะเตรียมตัวขึ้นข้างบนแล้วจ้ะ
ฝนตกหนักเลยจ้ะนะ พี่รถก็กลับบ้านละ สงสัยจะเปียกอะจ้ะพี่รถเขาก็อยู่ลาดกระบังเนี่ยเพื่อนๆนะ ก็ชวนพี่ทานข้าว กับจอยนั่งคุยกันไป เย็นดีอะฝนตกอะ อืม ประมาณนี้จ้ะทุกคน แต่มันก็มีไอความร้อนอยู่นะ มีไอความร้อนอยู่จ้ะทุกคน คิ้วจอยลอกแล้วเห็นไหม คิ้วจอยลอกละ เริ่มลอก นะจ๊ะทุกคน โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย